ผมอะครับมีแฟนอยู่คนหนึ่งครับก็คบกันมานานครับคบกันมาตั้งแต่มัธยม ก็คบกันมาได้ตั้งได้นานครับคือก็มีช่วงแรกๆที่ยังเรียนมปลายผมก็มีแอบไปเผลอคุย กับ น้องๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บานปลายอะไรก็แบบมีคุยคุยนิดหน่อยแต่ก็ยังมีเขาอยู่มาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เป็นคนที่น่ารักมาตลอดครับเขาเป็นผู้หญิงที่ เด็กที่น่ารักแล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ จนผมเริ่มเข้ามหาลัยครับผมก็แอบไปชอบเพื่อนเพื่อนในคณะอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มคุยกันอะไรเงี้ย
แต่ในขณะเดียวกันที่ต่อในขณะที่เราคบคนที่เป็นมัธยมอยู่เนี่ยก็มีคนอื่นที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ใช่ไหมครับ
จนตอนนั้น มีครับแต่ว่าผมไม่ได้ที่จะไปจริงจังหรือว่าไปคุยอะไรต่อก็
โอเค
ยังมีเขาต่อไปอะไร
อือๆๆ
เจอเพื่อนเจอผู้หญิงมากขึ้นเจอคนมากขึ้นเนี่ยก็ เริ่มที่จะมีความรู้สึกชอบพอกับเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ ตอนนั้นก็ตัดสินใจบอกเลิกเขาบอกเลิกกับแฟนที่คบกันมาอยู่ตลอดเนี่ย
ครับ
ก็แล้วเหมือนกับว่า เหมือนผมโดนทิ้งแหละผมโดนคนที่เพื่อนที่มหาลัยทิ้งอะไรเงี้ยครับก็เลยผมก็เลยเคว้งช่วงนั้นก็เลยเคว้งก็เลย
อืม อือฮึ
ขอกลับไปคบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็บอกเขาว่าจะไม่ทำแบบนี้แล้วอะไรเงี้ย
อือๆๆ
แต่ก็คบกันมาได้นานครับก็คบหลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นทุกๆอย่างก็ดีขึ้นครับความรักมันก็ดี
อืม อือฮึ
จนแล้วก็จนเรียนจบจนทำงานน่าจะทำงานได้ประมาณ3-4 ปีครับก็เข้าไปทำงานที่บริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทใหญ่อยู่ครับ
อืม อือฮึ
ก็ไปเจอที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับที่อายุค่อนข้างเยอะ
อืม
กว่าผมประมาณ7-8 ปีอะไร เขาก็มาคุยมาพูดแบบว่าเชิงแอลอะครับ
อือฮึ อือๆๆๆๆๆ
แอลเราอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นนะผมก็พูดชัดเจนว่าผมมันมีแฟนแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่าเหมือนพี่เขาก็มาแอลมาอะไรต่ออะไรเงี้ยผมก็เลยเหมือน
อือๆๆ
พอยิ่งเขามาทำอย่างนี้แล้วแบบเขาก็ทำดีด้วยมาตลอดผมก็เลยเริ่มจะรู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็เลยเลยเถิดไปเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นการ นอกใจด้วยแล้วก็เป็นการนอกกายกับแฟนที่มีอยู่ที่ยังคบกันอยู่เนี่ยครับ
อือฮึ
ครับแล้วก็มันก็เลยทำให้เรื่องมันอีลุงตุงนางไปหมด
อือฮึ
จนแฟนคนเนี้ยครับเขาก็มาจับได้
อืม
ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เลือกที่จะ
อืม
ไม่คุยต่ออะไรเงี้ยก็เลยเลิกที่จะคุยแต่จริงๆแล้วอะผมก็ยังคุยกับคนคนนั้นอยู่มาตลอดเลย
อือฮึ
จนเหมือนผม เริ่มที่จะเข้าไปเรียนต่อครับต่อปริญญาโทอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปเจอพี่ที่เรียนด้วยครับ
อืม
ตอนนั้นก็เหมือนเพื่อนๆเขาเชียร์กันให้มาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมก็ชัดเจนตลอดนะว่าผมมามีแฟนแล้วผมก็บอกทุกคนตลอดครับว่ามีแฟนแล้ว
อืม อือฮึ
แล้วเหมือนก็เพื่อนๆก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนพี่คนนั้นก็เริ่มรู้สึกดีกับผม
อือฮึ
ผมก็เลย ลองคุยดูอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็เลยทำให้เลยเถิดไปเป็นการนอกใจกับนอกกายอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือเป็นครั้งที่ 2แล้ว
ซึ่ง ใช่ก็คือตอนเนี้ยผมมันมีผู้หญิงอยู่สามคน
อืม อืม
ใช่แล้วก็เหมือนมีพี่คนเนี้ยที่เรียนด้วยครับเรียนปอโทด้วยเขาก็เลือกที่จะออกไปจากชีวิตผมก่อนเป็นคนแรก
อืม อืม อือฮึ
แล้วผมก็ตอนนี้ผมก็มีผู้หญิงอยู่แค่สองคนในชีวิตครับ
แล้วผู้หญิงตอนนี้น้องคนที่ยังคบอยู่ตอนนี้คือปัจจุบันนี่คือเป็นยังอยู่ไหมครับ
แล้วก็ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับเพราะว่า คือเดี๋ยวผมขอเล่าต่ออีกนิดนึงนะ
โอเคได้ๆ
ก็หลังจากนั้นครับผมก็เหมือนไปคุยแอปหรืออะไรเพราะว่าผมเหมือนเคว้งใจเคว้งอะ
อืม
ก็เลยเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
อืม
ที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคกับเขามากๆอะไร ก็เริ่มคุยกันมาได้
อืม
จน เพิ่งขอคบกันไปหลังจากที่ผมมาบอกขอบอกเลิกกับคนปัจจุบันอะไรเงี้ย
อือๆๆๆ
ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยซึ่งหลังจากที่ผมเลิกอะผมก็เคลียร์กับทุกคนเคลียร์ออกหมดเลย
อืม อือๆๆ
จนเหลือกับ คนที่คุยกับปัจจุบันเนี้ยคนเดียวครับ
ก็คือคนที่เจอในแอป
แต่ว่าใช่แต่ว่าเรื่องอ่ะมันกลับมาเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่ผมอ่ะตั้งคบกับคนคนเนี้ย
อืม
แล้วเหมือนแฟนเก่าผมที่คบกันมาตั้งนานเนี่ยครับเขาไปเห็
อืม อืม
นว่าตั้งคบแล้วเขาก็ ทักไปหาไปคุยกันว่า เธอมายังไงมาเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังอะไรกันหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็บอกว่าเธอเป็นมือที่สามแล้วเธอเข้ามาตอนที่เรายังอยู่อะไรเงี้ยเรายังไม่ได้เลิกกัน
อืม
แต่ซึ่งตอนนั้นอะผมอะก็แค่เริ่มคุยครับไม
อืม
่ได้ที่จะอะไรขนาดนั้นแต่ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นการนอกใจ
อือฮึ อือๆๆๆ
นอกกายอะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งก่อนที่ผมจะตัดสินใจคบกับคนที่เพิ่งเจอกันนะครับผมก็เลิกกับเขาแล้วแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างออกไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยปัญหามันกลับมาเป็นอยู่ที่ สุดท้ายแล้วผม ผมไม่เหลือใครเลยแล้วก็เหมือนคนเนี้ย
อืม
เขาอยากให้ผมกลับไปแต่ว่า คนที่คบกันมานานนะครับเขาก็ยังอยากให้ผมกลับไปแต่เขาเลือกที่จะทำร้ายผมในทุกๆอย่างที่ผมมี
อืม อืม
คือเขามาหาผมที่บ้านตอนที่ผมไม่อยู่เขามาเอาแมวไปเขามาเอาทุกอย่างไปเอาของไปอะไร
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีใครเลยผมไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหม โอเค
ใช่
เดี๋ยวเราจะอธิบายดวงชะตาของ คุณชิน ให้เห็นแล้วก็ขออนุญาตพูด ถึงนิสัยและสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนหน้าไพ่นะเพื่อจะเป็นวิทยาทานแล้วก็จะได้เป็นทางออกของคุณชินในอนาคตด้วยโอเคนะ อ่ะ คุณชินผมจะพูดให้ฟังตอนนี้คุณชินทุกข์มาก ไพ่10ดาบมันขึ้นในตำแหน่งแนะนำดวงชะตาเนี่ยนะครับมันหมายความว่าตัวคุณชินเองกับสิ่งที่เจออยู่ตอนนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมบอกงี้นะครับไพ่10ดาบมันขึ้นต่อให้ไพ่ Devil หรือไพ่กรรมไม่ขึ้นแต่ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นการพิพากษา เป็นผลจากการกระทำที่เราเป็นคนทำดังนั้นไพ่ Judgment อยู่เหนือชะตาคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณคือ การเปลี่ยนแปลงที่มาจากผลแห่งการกระทำ Judgment ขึ้น Tower เนาะแล้วไพ่10ดาบอะมันเป็นไพ่ของการที่เราต้องเจอแบบต้องยอมรับความจริงผมไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างแต่ไพ่10ดาบที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ1สุขภาพไม่ดีน้ำหนักลดหรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องร่างกายตัวเองที่มันมีผลต่อใจมีความรู้สึกมีผลต่อรูปร่างหน้าตาหรืออะไรบางอย่างไพ่10ดาบคือมันแย่จริงๆแต่ในตำแหน่งจิตใจของตัวคุณเองอ่ะมันคือปรารถนาความสุข9ถ้วย เข้าใจไหมดังนั้นถ้าสมมติว่าเราปรารถนาความสุขในพลังงานปัจจุบันตอนนี้ผมบอกอย่างเดียวคือ
ก็
มันทำอะไรไม่ได้นอกจากจะยอมรับความจริงตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ไพ่อดีตตัวคุณคุณเป็นคนดื้อเงียบ ไพ่คือ King of Swords เป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆแล้วก็เป็นคนที่คิดคนเดียวทำคนเดียวไม่ค่อยพูดเป็นคนมั่นใจในสิ่งที่คิดอะไรแบบนี้เป็นคนพูดน้อยแล้วไอ้สิ่งพูดน้อยหรือความเชื่อมั่นตัวเองมันส่งผลให้เราเจอในวันนี้ด้วยแล้วแถมตัวคุณผมเตือนเรื่องนึงนะ ไพ่ Tower Judgment Strength เนี่ยให้ระวังเรื่องการเปลี่ยนงานหรือย้ายงานหรือมีการเปลี่ยนอะไรกระทันหันในระบบการที่ทำงานตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในที่ทำงานคุณหรือเปล่า
ตอนนี้เพิ่งเหมือนบริษัทข้างๆเพิ่งโดน take off พนักงานไป
ระวัง
ก็จะ
ผมอยากให้เอางี้เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทบคุณในเรื่องงานแล้วที่จริงมันคือมันประจวบเหมาะเนอะพอความสัมพันธ์มันเกิดปัญหาขึ้นเรื่องอื่นมันก็จะเป็นปัญหาไปด้วย เคสของคุณชินเหมือนเคสของคุณเมื่อสักครู่เนี้ยเหมือนคุณพัดเมื่อกี้เนี้ยคือคุณนัทคุณมัดเมื่อสักครู่เนี้ยคือเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็เป็นไปทำพฤติกรรมเป็นแบบนั้นแล้วคุณก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเหมือนกันแล้วเนี่ยคุณตัวของคุณชินเองกำลังจะเจอเรื่องนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะ ดังนั้นณปัจจุบันตอนนี้พอมันมีปัญหาเรื่องนึงมันจะส่งกระทบไปอีกเรื่องนึงเยอะๆในอนาคตแล้วไพ่ Tower ใบสุดท้ายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันยิ่งใน3เดือนนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเองไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นอาชีพเป็นอาจจะตัวอย่างนะครับไม่ย้ายงานก็เปลี่ยนที่อยู่อาศัยดังนั้นถ้าผมแนะนำเนาะถ้าให้เป็นไปตามสิ่งที่ขึ้นตรงนี้อยากให้ตัวการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยหรือเรื่องของการต้องเดินทางบ่อยๆเรื่องเดินทางกระทันหันดีกว่าการที่ต้องเปลี่ยนงานหรือย้ายงานดังนั้นแก้ในดวงตรงนี้ในทางออกที่เกิดขึ้นเพราะว่าไอ้10ดาบตรงเนี้ย หรือความทรมานความทุกข์การทุกข์ใจที่คุณต้องเจอเนี่ยอยากให้มันไปลงในเรื่องของการ เหนื่อยยากเรื่องงานแทนเรื่องการไม่ได้พักผ่อนเรื่องการอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นผลต่อภาพรวมในชีวิตที่มันจะหนักหนาเพราะจริงๆแล้วมันต้องหนักหนาแต่เราแก้ด้วยการที่ให้มันไปลงกับเรื่องอื่นแทนแต่มันจะหนีไม่พ้นนะมันต้องลงสักเรื่องนึงแล้วก็ตอนเนี้ย ไพ่บอกว่ามันมีคือตัวคุณอ่ะ5ถ้วยอ่ะเหมือนคุณ เอาจริงๆขอพูดถึงความรู้สึกเนาะไพ่5ถ้วยมันคือเรายังรับกับสถานการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเรายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้มันมาจากอะไรมากตัวเองก็รู้อยู่แต่ว่า มันต้องยอมรับความจริงตรงนี้ครับไพ่มันขึ้นแบบนั้นแล้วก็ไพ่อนาคตเนี่ย Judgment Strength ไพ่ Strength เนี่ย ผู้หญิงจะมีอิทธิพลกับเรามากๆในการเปลี่ยนแปลงของเราในปลายปีอีกแล้วด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจว่า Strength ใบนี้ผู้หญิงคนนั้นที่จะเข้ามามีผลอิทธิพลกับคุณในช่วงปลายปีที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของคุณมันจะเป็นคนไหนและเป็นใครเดี๋ยวผมจะให้คุณถามแต่ว่า ไพ่ดวงชะตาของคุณที่มีเนี่ยไพ่มันชัดมากเลย Tower Judgment Temperance Strength เนี่ยผู้หญิงจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของคุณที่มันเกิดขึ้นกระทันหันอย่างสมมุติ ผู้หญิงคนเก่าที่คุณบอกว่าเขาได้เล่าเรื่องของคุณให้คนคนนั้นฟังเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบที่คุณก็ช็อกเหมือนกันเนี่ยไพ่ Page of Pentacles ขึ้น Tower ขึ้นของการ Judgment นี่คือการประกาศหรือรับรู้ผลบางอย่างที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นซึ่งมันยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เดี๋ยวมันจะมีระลอกอื่นอีกนะครับ หลังจากนี้มันจะมีระลอกอื่นที่เข้ามาแบบกระทันหันดังนั้นตอนนี้สิ่งที่จะอยากบอกกับตัวคุณชินได้มากที่สุดคือ ให้เรานิ่งที่สุดเลยอะแล้วต้องรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้เพราะมันจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆหลังจากนี้มันจะวนเข้ามากระแทกกระแทกกระแทกมาอีกเยอะมากใน3เดือนนี้จะเป็นแบบนี้ Judgment ขึ้น Tower แล้วมันจะเข้ามาเรื่อยๆเลยครับเข้ามาเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่า ความสุขมันหายไปไหนหมดอะ ดังนั้นถ้าเกิดแนะนำอะไรได้คืออยากให้มีสติมากๆห้ามคิดสั้นห้ามคิดลบแต่ว่าอยากให้รู้ว่า มันถึงจุดหนึ่งที่เราต้องชดเชยชดใช้บางอย่างในสิ่งที่เราเคยทำมาดังนั้นณวันนี้ถ้าคุณชินมีวิธีไหนที่ทำให้ตัวเองสามารถชาร์จแบตตัวเองได้หรือไปอยู่กับสิ่งอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องความรักนะแล้วตัวเองรู้สึกว่ามันมีผลต่อความรู้สึกหรือใจมันปลอดภัยไปอยู่ตรงนั้นก่อนเพราะว่ามันจะมีเรื่องเกิดขึ้นอีกใน3เดือนนี้ที่มันจะกระทบความรู้สึกคุณอีกมาก มันกำลังวนเข้ามาด้วย อยากถามอะไรกับดวงตัวเองครับ
ผมอยากถามถึงคนปัจจุบันแล้วกันครับว่า ตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไง แล้วก็รู้สึกยังไงกับผม
โอเค คนปัจจุบันนี่คือคนไหนครับคนที่เป็นที่เจอผ่านแอปหรือคนที่คบมานาน
คนที่เจอผ่านแอปครับ
โอเค นึกถึงภาพคนที่เจอผ่านแอปเอาไว้นะครับขออนุญาตดู เขายังหวังดีกับคุณอยู่นะ Queen of Pentacles เนี่ยเขายังหวังดีกับคุณอยู่ คือพลังงานอย่างนี้ผมขอพูดตามพลังงานที่มันขึ้น ไพ่ของเขาเนี่ยเขาตอนนี้ตัวเขาก็ Queen of Pentacles หมายความว่าเขารักตัวเองมาก แล้วเวลาเขาจะลงทุนหรือเวลาจะให้อะไรกับใครไปเขาจะดูแล้วว่ามันเหมาะกับตัวเองไหมแต่ณปัจจุบันในสิ่งที่เขามองคือเขาอยากได้ความสุขที่เป็นแบบ The Sun คือ New อ่ะความสุขที่ใหม่ดังนั้นคุณจะเห็นเขาไป take time ใช้เวลากับสิ่งใหม่ๆมากๆที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นเขาในมุมนั้นเลยอะไรแบบนี้เพราะตอนนี้เมื่อเขาคิดถึงคุณมันคือความกังวลคือ8ดาบ เขาเลยพยายามจะหาความสุขจากสิ่งอื่นรอบตัวแทนคุณไปหมดเลยพลังงานเขาอะนะ ดังนั้นมันคือการที่เขาไปทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำหรือเป็นสิ่งที่เป็นความสุขของเขาแบบที่คุณจะเห็นได้และจับต้องได้ ขออนุญาต8ดาบหน่อยอะไร 6ไม้ Nine of Wands คือที่เขาพยายามทำแบบนั้นน่ะเพราะเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณแต่เขาไม่อยากเข้ามาในมีส่วนในชีวิตของคุณเขาเลยพาตัวเองไปทำสิ่งใหม่ นี่คือสิ่งที่เขาแก้ปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเขาเขาพยายามทำตัวเองไป ยึดติดไปหาความสุขกับสิ่งอื่นเพื่อจะไม่ให้ตัวเองวนมาหาคุณนะเพราะมันยังมีความคิดถึงอยู่ อยากถามอะไรต่อครับ
แล้วกับคนที่คบกันมานาน
โอเคนึกหน้าเขาไว้นะ
ผม
คนที่คบกันมานานตอนนี้คิดไงคุณนึกหน้าไว้นะครับโชคดี คุณโชคดีกับคนคนนี้โอเคมันมีปัญหาเหมือนกัน คนคนนี้ยังเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ไพ่สี่ไม้ขึ้น7เหรียญเนี่ยเพราะเขาคิดว่าเขาลงทุนเขาสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันกับคุณมาพอสมควร7เหรียญขึ้น4ไม้ Nine of Cups ขึ้น The Moon และ6เหรียญ ไพ่บท6เหรียญหมายความว่าเขายังให้โอกาสคุณอยู่เขายังมีความให้อภัยคุณได้แต่ตอนเนี้ยอารมณ์ของเขาอะมันรุนแรงไพ่ The Moon เนี่ยหมายความว่าเขาอารมณ์ขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดแล้วสิ่งที่จะทำให้อารมณ์ของเขามันน้อยลงไปได้คือ Nine of Cups คือ มันคือการทำดีการแสดงความดีการได้รับการตอบรับหรือการได้รับคำขอโทษบางอย่างที่มันแบบมันไม่ใช่คำขอโทษธรรมดามันเป็นคำขอโทษที่มันอยู่ใน long term ตลอดเวลาซึ่ง แก้วที่มันแตก มันทำให้มันกลับเหมือนเดิมมันยากมาก6เหรียญนี่คือการทำให้เห็นแบบจริงจังและชัดเจนดังนั้นถามว่าคนคนนี้ต้องการอะไรต้องการคำขอโทษจากคุณ แค่นั้นเลยแต่ถ้าถามว่าอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นต่อไปได้หรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่คุณกับเขาแล้วแต่ว่าความคิดของเขากับเราอ่ะมันจะเป็นความคิดที่ยังรู้สึกปักหลักอยู่กับคุณอยู่ยังปรารถนาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้อยู่ดังนั้นคนคนนี้ยังมีความรู้สึกที่ไม่ได้หอมหวานนะที่ไม่ได้สวยงามแต่ว่ายังยึดติดกับคุณอยู่พอสมควรเลยอ่ะ ขอให้6เหรียญหน่อย เนี่ย Knight of Swords ขึ้น8ถ้วยเขายังอยากได้บางอย่างจากคุณอยู่เขายังไม่ได้อยากไปแบบไม่ได้อะไรเลยผมไม่รู้ว่าบางอย่างตรงนี้คืออะไรคุณต้องไปพูดคุยกันเองในความสัมพันธ์ตรงนั้นอยากถามอะไรกับคนคนนี้ไหม
เขาต้องการอะไร
เขาต้องการอะไรผมบอกไปแล้วหนึ่งคือการขอโทษแล้วก็ทำจริงๆนะตอนนี้นะเดี๋ยวผมขอเปิดชัดๆเลย ตอนณปัจจุบันตอนนี้คนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณ คนคนนี้เขาก็กำลังทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีใครดีเท่าเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้สึก คำพูดที่ผมเห็นชัดมากเลย1ดาบ4ดาบ1เหรียญ King of Wands เขาอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติมาเป็นคนเขาอยากเปลี่ยนคุณน่ะแต่เขาก็อยากให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตคุณด้วยอ่ะ เขาไม่อยากเปลี่ยนคุณเขาอยากให้คุณเป็น King of Wands King of Wands คือผู้ชายที่ซื่อสัตย์แล้วก็มั่นคงแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ชายที่ดื้ออ่ะแล้วก็มีอะไรก็พูดอะไรแบบนี้เขาอยากคุณแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามทำอ่ะเขาอยากให้คุณเห็นว่าเขาดีที่สุดแล้วในชีวิตของคุณ แค่นั้นเลยนะปัจจุบันตอนนี้เขาต้องการแบบนี้
แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำร้ายผมแทนที่จะรักษาผม
ทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำร้ายคุณมากกว่ารักษาคุณ ผมถามคำถามนี้นะ เพราะเขาอยากให้คุณรู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกก่อน ไพ่ชัดมากเลย Page of Wands เนี่ยผมขออนุญาตเคลียร์ไพ่เซตนี้ก่อนมันดูอ่านยากแล้ว Page of Wands 3ดาบ อันนี้มันอาจจะเป็นความคิดนิดนึงนะ สิ่งที่เขาคิดคือเมื่อคุณไม่สบายใจหรือคุณแบบ คุณทุกข์ใจสุดๆแล้วอ่ะเขาคาดหวังว่า มันจะเปลี่ยนคุณได้แล้วคุณจะกลับไปหาความสุขที่เป็นเขาอ่ะเขาก็จะทำให้คุณเจ็บ เนี่ยเขาทำให้คุณเจ็บเป็น3ดาบทำให้คุณเสียใจกับสิ่งที่เขารู้สึกเพื่อ ให้คุณกลับไปหาสิ่งที่เป็นความปลอดภัยก็คือเขาคิดแบบนั้นนะเขาคิดแบบนั้นนะเขาไม่ได้คิดว่าการกระทำของเขาทำให้คุณเสียใจเขาคิดแหละว่าการกระทำของเขาทำให้คุณเสียใจแต่ว่าคิดว่ามันจะมีผลดีกับเขาแล้วกันเพราะว่าไพ่ The World มันก็คิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้วและอยากทำให้คุณรู้สึกแล้วแบบเนี้ยเขาคาดหวังว่าถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คุณจะทักมาหาเขาพูดคุยกับเขาแล้วคุณจะ reverse กลับไปหาเขาในสิ่งที่เป็นเหมือนกัน อันนี้ความคิดของเขานะอยากถามอะไรต่อ
ผมต้องทำยังไงดีให้เขาแบบหลุดพ้นได้สักที
หมายถึงใครครับหมายถึงตัวผู้หญิงคนที่คบมานานใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคณตอนนี้อยากให้คุณชินหลับตานึกหน้าเขาให้ชัดที่สุดผมจะหาทางออกให้กับเคสนี้ มันเป็นทางออกที่เหมือนไม่ใช่ทางออกอะ เมื่อกี้นี้เราถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ใช่ไหมคุณชิน แล้วไพ่ที่ขึ้นมาคือ4ไม้แล้วผมถามว่าต้องทำยังไงกับคนคนนี้4ไม้ขึ้นเหมือนเดิม ให้เอางี้นะ คุณชินต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วมันถึงจะจบได้อะต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการด้วยความตั้งใจด้วยอะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาขึ้นแบบนี้นะผู้หญิงคนนี้ให้ความรักความตั้งใจกับคุณมาเยอะมาก Queen of Cup ขึ้น10ไม้ขึ้น1เหรียญดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เรื่องนี้จบคือคุณต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาให้กับคุณมา ต่อให้ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคืออย่างนี้นะเรื่องราวที่คุณชินกำลังเล่ามาทั้งหมดอะในระหว่างทางในความสัมพันธ์อะคนที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูล่อแร่ที่สุดก็คือคุณเป็นคนกระทำเนาะดังนั้นเนี่ยในการชดเชยให้กับผู้หญิงคนนี้คุณต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการให้มันสมกับที่เขาให้คุณมาไพ่ขึ้นอย่างนั้นนะมันถึงจะจบในลูปวิบากกรรมนี้ได้ถามว่าทำไงให้เขาหยุดเรื่องคุณต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการไปเขาถึงจะหยุดอ่ะไม่งั้นเขาจะไม่หยุดเพราะไพ่คือแบบสี่ไม้ King of Wands เขายังคาดหวังให้คุณเป็นคนเนี้ยไอ้ King of Wands ใบเนี้ยเขายังยึดติดกับคุณอยู่เยอะมากๆแล้วเขายัง มันเป็นความทั้งรักทั้งแค้นอะ King of Cup นั้นผู้หญิงเขายังรักคุณเยอะมากแต่ว่า Queen of Cup เวลามันขึ้นกับคนที่รักมากคือจะรักมากเกลียดมากรุนแรงเหมือนกันคล้ายๆกับ High Priestess เลยอะแล้วมันเป็น10ไม้กับ1เหรียญคุณต้องตั้งใจทำในสิ่งที่เขาอยากจะได้อย่างเต็มที่มันถึงจะจบในสิ่งนี้อะเป็นทางเดียวเลยอะ ขอดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงขอขยายไพ่ชุดนี้หน่อย มันเหมือนทางออกที่ไม่ใช่ทางออกแต่มันเป็นทางออกเดียวที่ทำได้จริงๆอะขออนุญาตดูสี่ไม้ เห็นไหม High Priestess พูด High Priestess High Priestess ก็ออกเลย เนี่ย High Priestess ออกมากับใบนี้เลยคุณต้องทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้สึกขาดเพราะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่คำพูดของไพ่คือ ตัวของคุณทำให้ผู้หญิงคนนี้มีบาดแผลลึกในใจตัวเองที่เขาเจ็บฝังใจมากเลย High Priestess เนี่ยมันเป็นแผลในใจเขามากๆตัวเขามีแผลในใจตัวเองแล้วมันทำให้ตัวเขาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะขอดูไพ่ King of Wands หน่อย เนี่ย6ไม้ เนี่ย ผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้กับคุณไปคุณเอาไปจากเขาแล้วคุณก็หายไปไปมีความสุข ไปมีจุดนั้นจุดนี้มันก็เลยเป็นการที่เขาอยากได้สิ่งนั้นคืนในพฤติกรรมของเขามันในการเรียกร้องสิ่งที่เขาทำให้คุณแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมันคือการแบบ เสียไปฟรีๆนะครับ ขอไพ่10ไม้ เนี่ย10ไม้กับ The Star เป็นการตั้งใจทำให้เขาอย่างเต็มที่เพื่อให้เขาคนนี้มีความสุขที่สุดดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเรื่องราวนี้มันจะจบยังไงคุณต้องให้ในสิ่งที่คนนี้ต้องการดังนั้นผมมองว่าขอ1เหรียญหน่อย เนี่ย The Sun เห็นปะให้ทางออกเป็น The Sun ดังนั้นน่ะ ถ้าอยากให้ผู้หญิงคนนี้หลุดออกจากคุณจริงๆอ่ะมันต้องเกิดการ คุยกันหรือต้องแบบเว้นระยะกันหรือต้องทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นในปัจจุบันตอนนี้คือคุณเป็นคนใหม่จริงๆอ่ะ King of Wands เป็นคนใหม่จริงๆที่ยังไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากมีใครไม่ได้อยากมีสิ่งใดแต่แค่อยากเปลี่ยนตัวเองจริงๆคือเขาอยากคาดหวังให้คุณเปลี่ยนอ่ะเป็นแบบเนี้ยแล้วมันถึงจะจบในสิ่งที่เขาพัวพันคุณอ่ะมันเป็นทางออกเดียวเท่านั้นแล้วว่า เขายังไม่ได้หยุดจากคุณจริงๆอ่ะไพ่10ใบเนี้ยเขาไม่ได้ คือพลังงานคนคู่นี้ยังไม่ได้จบจากกันอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าไพ่มันขึ้น The Star The Sun ปิดท้ายอยู่ดีอ่ะดังนั้นคนคนนี้อาจจะผมถามแล้วกันผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรในชีวิตคุณทำไมมันถึงขึ้นไพ่ไม่จบผมขออนุญาตเปิดนะ เช็ดหน้าเขาไว้นะ King of Wands เหมือนผู้หญิงคนนี้ยังรออะไรจากคุณสักอย่างเนี่ยไพ่ Queen of Wands ขึ้นนะครับเขายังรอคุณอยู่ยึดติดคุณมากเลยผู้หญิงคนนี้ดังนั้นทางเดียวที่จะทำให้ หนึ่งก็ต้องใช้เวลาถ้าเกิดคุณไม่อยากกลับไปนะคุณใช้เวลาห่างจากเขาหรือกลับไปทำให้เขารู้สึกดีมี2อย่างเลือกเอาแต่ต้องใช้เวลาในการตัดขาดมาก The Moon คือยังพัวพันกันอยู่พอสมควรเลยอารมณ์ความรู้สึกยังติดกันอยู่เยอะมากเลย เยอะจริงๆ ขอถามลึกนิดนึง คุณกับน้องกับคนคนนี้คนที่เป็นแบบ คนที่เป็นคนเก่าคนเนี้ยที่คบมานานเนี่ย คุณกับเขาลึกซึ้งกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
น่าจะช่วง น่าจะช่วง ช่วงก่อนวันเข้าพรรษาน่าจะอาทิตย์ที่แล้ว
มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะมีพันธะพันอย่างพันธะผูกพันบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นบุตรกระดาษสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งใดแต่มีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันอยู่ที่ยังจบไม่ได้ แล้วกันดังนั้นมีทางเดียวคือการกลับมาทำให้ดีขึ้นหรือ หยุดตัวเองก่อนเพื่อให้นิ่งทุกอย่างมันสงบกว่านี้เพราะว่าพลังงานตัวคุณอ่ะ6 เดือนนี้มันมีเรื่องเปลี่ยนแปลงกระทันหันขึ้นของคุณเยอะมากซึ่งส่งผลไม่ดีกับคุณสักเท่าไหร่ดังนั้นณปัจจุบันตอนนี้ตัวของคุณจะต้องหยุดแบบ หยุดเพื่อพักพลังงานตัวเองแล้วก็รับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งหลักให้ได้เพราะมันมีเรื่องที่จะเข้ามาหาคุณอีกเยอะพอสมควรกับ3 เดือนนี้ของคุณ นะครับแล้วมันจะแล้วไพ่ Tower เนี่ยมันจะเข้ามาแบบรวดเร็วแล้วคุณคาดเดามันไม่ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องมันจะมาหลายเรื่องมันจะคาดเดาไม่ได้งั้นตั้งหลักให้ดีอยากถามอะไรไหม
ถ้าผมตัดสินใจที่จะคบกับคนใหม่ ความสัมพันธ์มันจะดีไหมในอนาคตมันจะเป็นยังไง
6 ถ้วย 5 ถ้วย ไปไพ่ปิดไม่สวยเลย บอกแบบนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ดวงชะตาของคุณเองอ่ะ มันจะต้องเจอวิบากกรรมหรือเจอผลกรรมในสิ่งที่เราทำนะบอกตรงๆดังนั้นถามว่าคนนี้เริ่มต้นในช่วงนี้เป็นยังไงแรกๆมันจะดีมากครับ Lover 2 ถ้วย 10 ถ้วยดูมีอะไรที่เป็น commitment จริงจังหรือมีครอบครัวมีความสุขกันมากแต่สุดท้ายคือ7 ดาบหมายความว่ามันจะมีรักซ้อนมีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดในปลายทางอยู่ดีดังนั้นพูดคำเดิมนะปัจจุบันตอนนี้นับจากนี้ไป6 เดือนน่ะเราอยากให้ตัวของคุณอยู่คนเดียวอย่าพยายามไปมีความสัมพันธ์หรือเลือกใครเข้ามาในชีวิตเพราะว่ามันเป็นช่วงของการที่เราต้องพักและหยุดเพื่อให้เราได้รับผลกรรมจากสิ่งที่เราทำอย่างเต็มที่เพื่อให้เรา มันคือการชดใช้อ่ะให้มันจบลูปของมันน่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเริ่มความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ใบนี้คือสิ่งที่คุณได้ปัจจุบันมันจะเป็นความเบื่อหน่ายเป็นการโดนบังคับหรือสิ่งอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สุดท้ายคือ7 ดาบ ทำตัวเองเจ็บด้วยตัวเองเข้าไปเล่นกับความรู้สึกแล้วทำตัวเองเจ็บด้วยตัวเองอยู่ดีดังนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งไปคว้าอะไรเข้ามาหาตัวเองหยุดอยู่ที่หยุดเฉยๆก่อนถึงจะหยุดเรื่องนี้ได้เพราะว่าเราต้องเจอวิบากกรรมหรือเสพกรรมแล้วดีก็เจอให้มันเต็มที่แล้วก็หยุดกับเรื่องนี้ก่อนจะดีที่สุด นะครับคุณชินได้ยินเนาะ
ครับ
โอเคประมาณนี้ครับคุณชินยินดีได้คุยกันนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากเป็น Case Study มาเล่าเรื่องราวความรักให้ไพ่ช่วยตอบในช่วง Answer Talk กัน อย่าลืมส่งเรื่องราวความรักของคุณเข้ามาใน Line Official ของช่องเรานะครับ @AnswerTarot สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ